ภาพก็ตัดมาทางด้านของแม่นางชวินเอ๋อซึ่งก็จะมีจักรพรรดิเงา ก็ได้มารายงานข่าวแก่กับแม่นางชวินเอ๋อไปว่า ในตอนนี้พระเอกตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้ว เพราะหลังจากที่พระเอกพยายามที่ช่วยเหลือสหายของเขา มันก็มีกลุ่มของหุบเขาปิ้งเหอคิดพยายามจะเข้าโจมตีกลุ่มของพระเอกไป เพื่อแย่งชิงตัวแม่นางเสี่ยวอีเซียน รวมถึงจัดการพระเอกไปเหมือนกัน จึงทำให้ในตอนนี้ชวินเอ๋อที่ยินเรื่องราวทั้งหมดของจักรพรรดิเงา ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในตอนนี้ก็ตัดสินใจมุ่งเดินทางไปที่เมืองเย่เฉิง เพื่อที่จะไปช่วยพระเอกเหมือนกันนะครับ ในตอนนั้นเองก็จะสั่งให้เหล่าทั้งโซทั้งสองของเขาทำการเปิดประตูมิติ มุ่งเดินทางส่งไปยังเมืองเย่เฉิงเหมือนกัน ส่วนทางด้านของท่านโซสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอ ในตอนนี้ก็ได้มารายงานต่อเจ้าหุบเขาของพวกเขา ว่าไม่สามารถจับตัวร่างพิษมหาภัยคนคนนั้นมาได้ เพราะมีคนที่มีนามว่าเสี่ยวเหยียนขัดขวางพวกเขาเอาไว้ แถมคนที่คอยช่วยเหลือเขา มีความสามารถอยู่ในระดับเซียนยุทธอีกด้วย เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขานั้นทำภารกิจผิดพลาดในครั้งนี้ จึงทำให้เจ้าหุบเขาของพวกเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ทางโซของพวกเขาทำงานผิดพลาดไปนะครับก็เลยได้ทำการโจมตีสั่งสอนไปหนึ่งที แต่ทว่าตัวเขาก็ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงใครบางคน ที่มุ่งเดินทางมาถึงยังหุบเขาของพวกเขาแล้ว ก็เลยได้บอกให้คนคนนั้นปรากฏตัวออกมาซะท้ายคนคนนั้นก็ได้ยอมปรากฏตัวออกมานะครับ เขานั้นก็จะมีนามว่าผู้พิทักษ์กฎอู ซึ่งก็จะเป็นคนที่มาจากตำหนักเจ็ดพูดนะครับ ก็ได้มายื่นข้อเสนอให้กับหุบเขาปิ้งเหอไป ว่าเหตุผลที่พวกเขามุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน พวกเขาอยากได้เด็กหนุ่มที่มีนามว่าเสี่ยวเหยียน ส่วนร่างพิษมหาภัยคนนั้น ก็ยกมอบให้กับพวกเจ้าไป จึงทำให้เจ้าหุบเขาปิงเหอที่ยินแบบนี้นะครับ ก็ต้องตอบรับในข้อเสนอนี้ไปเหมือนกัน พวกเขาก็ได้เริ่มทำภารกิจต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านของพระเอกเอง ก็จะมีกลุ่มของตระกูลเย่ ในตอนนี้เจ้าตระกูลเย่ก็ได้พาพระเอกมุ่งเดินทางไปที่แท่นบูชาประจำตระกูลของพวกเขานะครับ เพื่อที่จะทำตามสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการ ถึงแม้พวกเขาไม่รู้ว่าพระเอกคิดที่จะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ ซึ่งหลังจากที่มุ่งเดินทางมาถึงแล้ว พระเอกก็ได้บอกให้ทำโซเทียนหัว รวมถึงหุ่นเชิดของเขา คอยปกป้องบริเวณรอบๆเอาไว้ เพราะในการที่เขานั้นจะทำการควบคุมกายพิษมหาภัยของแม่นางเสี่ยวอีเซียน มันก็อาจจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ เกรงว่าคนจากหุบเขาปิ้งเหอ ก็คงจะต้องมุ่งเดินทางมาจัดการกับพวกเขาเป็ดแน่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งโซเทียนหัว หรือว่าหุ่นเชิดของพระเอก ทั้งสองก็ได้ยอมรับในภารกิจของพระเอกนี้ไปครับ และหลังจากที่พระเอกและก็แม่นางเซียวอีเซียนได้พร้อมแล้ว ทั้งสองก็ได้เริ่มทำการควบคุมกายพิษมหาภัยของแม่นางเซียวอีเซียนป่านะครับ โดยพระเอกก็ได้นำเอาวัตถุดิบสมุนไพรทั้งหมดที่เขานั้นเตรียมมานำเป็นการควบคุมร่างพิษมหาภัยของแม่นางเสี่ยวอีเซียนทำการให้เธอนั้นดูดซับพลังทั้งหมดนั้นเข้าไปในร่างกายนะครับ แต่พระเอกก็ยังได้กล่าวเตือนเธอว่าการรักษาในครั้งนี้มันก็อาจจะเจ็บปวดมากพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าตัวเธอนั้นสามารถทนทานการเจ็บปวดนั้นได้ อีกไม่นานก็คงจะกลับมาเป็นปกติเป็นแน่ หลังจากที่พลังทั้งหมดถูกดูดซับเข้าไปในร่างกายของแม่นางเสี่ยวอีเซียนแล้ว ตัวเธอก็ได้ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมาก เพราะเหมือนกับร่างกายของเธอนั้นแทบที่ไม่สามารถทนทานการโจมตีนั้นได้ไหวแล้วนะครับ เพราะพิษที่แทรกซึมออกมาจากร่างกายของเธอ ตัวเธอแทบที่จะไม่สามารถควบคุมมันได้เลยนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็ได้ใช้วัตถุดิบสุดท้าย เป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดเลยทีเดียวนะครับ เป็นวัตถุดิบน้ำลายโพธิแปรธาตุในการดูดซับเข้าไปในร่างกายของเธอเหมือนกันนะครับ จนระยะเวลาผ่านไปไม่นาน ก็ดูเหมือนว่าการรักษาของเพกมันจะสำเร็จจริงๆนะครับผมแม่นางเสี่ยวอีเซียนในตอนนี้ ตัวเธอสามารถควบคุมร่างพิษมหาภัยของเธอได้แล้ว แต่ก็ต้องรอระยะเวลาที่จะทำการควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ขั้นตอนเดียว ก็จะคือความสามารถของเธอในการควบคุมพิษในร่างกายของเธอเหมือนกัน ซึ่งทำให้ในตอนนี้หลังจากที่เอกทำการใช้น้ำลายโพธิแปดธาตุในการดูดซับเข้าไปในร่างกายของเธอ ความร้อนที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ มันก็ทำให้น้ำลายโพธิแปดธาตุมีผลึกชิ้นหนึ่งได้ปรากฏตัวออกมาเลยครับ มันตกผลึกมาจากน้ำลายโพธิแปดธาตุก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ พระเอกก็ต้องรีบเก็บมันเอาไว้ แถมก็ดูว่าพระเอกจะสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง ที่อยู่ยังบริเวณรอบๆแห่งนี้นะครับ หรือว่าด้านใต้ของแท่นบูชานี้นั่นเอง ความร้อนของมันก็ดูแบบว่าผิดปกติไปนะครับ พระเอกได้ทำการใช้พลังจิตของเขาในการตรวจสอบสัมผัสดู เผื่อว่าจะเจออะไรดีๆนะฮะ จนในตอนนี้พระเอกก็ได้ไปเจอจริงๆ ซึ่งสิ่งที่พระเอกนั้นได้ไปเจอเป็นคล้ายๆกับไข่มุกนะครับ แต่ทว่ามันก็จะแฝงไปด้วยกลิ่นอายเปลวเพลิงมากมาย ที่ดูดซับเข้าไปในไข่มุกแห่งนั้น ในตอนนั้นเองพระเอกได้นึกถึงย้อนอดีตกลับไป ในคำพูดที่อาจารย์ของเขานั้นได้เคยบอกนะครับว่าไข่มุกนี้เป็นไข่มุกที่ดูดซับพลังเพลิงมาจากแกนกลางของโลก จึงทำให้ความร้อนของมันรวมถึงกลิ่นอายเพลิงของมันเข้มข้นมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็รู้ได้เลยนะฮะว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นของดีแน่ๆ ตัวเขาก็ต้องรีบเก็บมันเอาไว้เหมือนกันนะครับ แถมก็ดูเหมือนว่าทางด้านหน้าของตระกูลเย่ในตอนนี้ก็จะมีกลุ่มของหุบเขาปิ้งเหอ พวกเขาที่สามารถรับรู้ถึงจุดที่อยู่ของเพกได้ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางมาปิดล้อมตระกูลเย่เอาไว้ โดยพวกเขาก็ได้พูดบอกกับเราตระกูลเย่ไปว่า ถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะไม่ยอมส่งร่างกายพิษมหาภัย รวมถึงเด็กหนุ่มที่มีนามว่าเสี่ยวเหยียนผู้นั้นออกมาให้กับพวกเรา เกรงว่าตระกูลเย่ของพวกเจ้าในวันนี้ ก็คงต้องดับสูญไปด้วยน้ำมือของพวกเราเป็นแน่ จึงทำให้ในตอนนี้พวกเขาก็ตกใจมากพอสมควรนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความสามารถของเขา เกรงว่าคงจะไม่สามารถที่จะเอาชนะหุบเขาปิ้งเหอได้แน่แต่ว่าในตอนนั้นเองพระเอกรวมถึงทัพโสเทียนหัว ทั้งสองก็ได้มาปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับ พระเอกก็ได้พูดบอกกับทัพโสเยไปว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาด้วยมือของเขาเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการและก็สะสางเองในตอนนี้พระเอกก็ได้พุ่งเข้าไปหากลุ่มเหล่าของท่านโสจากหุบเขาปิ้งเหอเหมือนกันนะครับถึงแม้ท่านโสจากหุบเขาปิ้งเหอพยายามที่ยื่นข้อเสนอให้กับท่านโสเทียนหัวว่าห้ามช่วยเหลือพระเอกและก็ยอมร่วมมือกับเขารับรองพวกเขานั้นจะส่งมอบสิ่งดีๆให้เป็นแน่แต่ว่าท่านโสเทียนหัวก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับมีความจงรักภักดีต่อพระเอกเพราะพระเอกได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้ตัวเขาก็ตัดสินใจในการยืนหยัดช่วยเหลือพระเอกต่อไปนะครับและเมื่อพวกเขาไม่สามารถพูดคุยกันได้ลงตัวนะฮะการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นไปเหมือนกันการต่อสู้แยกออกเป็นสองฝ่ายนะครับจะมีท่านโสจากหุบเขาปิ้งเหอคนหนึ่งได้เข้าต่อสู้กับท่านโสเทียนหัวเพื่อยื้อเวลาเอาไว้ให้ท่านโสจากหุบเขาปิ้งเหออีกคนในการเข้าโจมตีพระเอกนะครับซึ่งตัวเขาเองก็มั่นใจเป็นอย่างมากในด้านความแข็งแกร่งของเพกอยู่เพียงแค่ระดับปรมาจารย์ยุทธสองดาวเท่านั้นถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเขาแล้วอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธขั้นสูงสุดจะสามารถจัดการกับพระเอกได้ง่ายเป็นแน่วันนี้ไม่มีใครช่วยเหลือเจ้าได้อีกต่อไปแต่ในระหว่างนั้นเองก็จะมีผู้พิทักษ์กดอูตัวเขาเองก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงแล้วพูดบอกกับท่านโสจากหุบเขาปิ้งเหอไปเสี่ยวเหยียนผู้นี้เขาจะเป็นคนจัดการเองจึงทำให้พระเอกได้เห็นผู้พิทักษ์กดอูแล้วเป็นคนที่จับตัวอาจารย์ของเขาไปในตอนนั้นพระเอกไม่รอช้าในการพุ่งเข้าโจมตีผู้พิทักษ์กดอูไปนะครับถึงแม้ว่าผู้พิทักษ์กดอูจะรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้นมาอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธสองดาวแล้วแต่ทว่าความแข็งแกร่งเพียงแค่นี้ไม่สามารถที่จะเอาชนะตัวเขาได้อย่างแน่นอนเพราะตัวเขาก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธแปดดาวแล้วนั่นเองนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้งัดพลังทั้งหมดของเขาที่มีพุ่งเข้าโจมตีผู้พิทักษ์กดอู้ไปแต่สุดท้ายการโจมตีไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับผู้พิทักษ์กดอูป้องกันการโจมตีได้หมดทุกรูปแบบและก็ยังใช้โซ่วิญญาณของเขาเข้าโจมตีพระเอกไว้อีกตัวเนี่ยในตอนนี้ก็ได้ตรึงตัวพระเอกเอาไว้แล้วเรียบร้อยแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองพระเอกเปิดใช้รูปแบบวิชาของเขาเป็นเคล็ดลับวิชาที่ได้ฝึกฝนมาใหม่นะครับเป็นเคล็ดลับวิชาเปลวเพลิงสามจำแลงเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้แก่ตนเองเนี่ยถึงแม้พวกเขาจะรู้สึกตกใจเหมือนกันที่พระเอกใช้เคล็ดลับวิชานี้ได้เพราะถ้าเกิดว่าใช้ได้ถึงสามขั้นจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับแต่พวกเขาก็ยังมีความมั่นใจเหมือนเดิมในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกนี้ก็คงจะไม่สามารถควบคุมเปลวเพลิงวิเศษได้ทั้งสามชนิดอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาคิดมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเพราะในตอนนี้พระเอกมีเปลวเพลิงสามชนิดอยู่ในการครอบครองนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลวเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพเปลวเพลิงหฤทัยดาวตกรวมถึงเปลวเพลิงเย็นกระดูกวิญญาณนะครับเป็นเปลวเพลิงที่อาจารย์ของเขาให้มาก่อนหน้านี้จึงทำให้พระเอกสามารถใช้เคล็ดลับวิชานี้ได้ถึงขั้นที่สามเลยทีเดียวความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลแม้แต่กระทั่งรูปลักษณ์รูปร่างสีผมก็เปลี่ยนไปอีกด้วยนะครับแต่ทว่าในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะฮะสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้า ชมกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมสำหรับเรื่องนี้ก็จะมาวันทุกวัน เสาร์นะครับเวลาประมาณนี้เลยครับผมไม่เกินเที่ยงคืนนะฮะโอเคเลยครับสำหรับคลิปที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ